กูจะไปฆ่าเจ้าไง
มึงจะไปฆ่าเจ้า มึงพูดออกมาได้ไงมึงจะไปฆ่าเจ้า
ดารณี
พูดไปคิด ตัวเองบอกว่าเมียตัวเองเป็นคนอื่น เจ้าเขาเห็นนะเขาก็นึกว่าเป็นคนอื่นเขาคิดว่าเมียมึงไหม ฮะเขาอุ้มไปเนี่ยมึงโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวมึงเอง
กูไม่รู้ว่าเรื่องจะไปขนาดนี้ แต่ความซื่อของกู
กูละเสียใจจริงๆ
กูคิดว่าเจ้า เขาอาจจะพากูกับครอบครัวนะ ไปอยู่ในเมือง ไปเป็นนางสนมไปเป็นทหารรับใช้ชาติ ลูกในท้องกูอยู่สบาย กูไม่คิดว่าเจ้าจะ เขาจะทำแบบนี้กับกูได้อะ
กูละเสียใจจริงๆที่มีเพื่อนแบบมึง นี่กูเศร้านะ
โอ้
โดนตีนกูได้แต่อย่าให้โดนข้ากางเกงกู
ดารณี พี่ผิดเอง ด้วยความที่พี่อยากให้ลูกสบาย ความผิดพลาดครั้งนี้จะโทษใครไม่ได้ นอกจากพี่คนเดียว
มึงคนเดียวเลย
แต่เพื่อลูก เพื่อเมีย พี่สุริยาคนนี้ จะขอเก็บความชอบไว้คนเดียว พี่ขอโทษดารณี
สร้างความเสียใจกับสุริยาผู้เป็นผัว
น่าโมโหนะ ไม่น่าเขากูเป็นเพื่อน
กูขอโทษ
ต้องยอมกู
น้ำตาล่วงไหล หัวใจ สลด
อายเขาไหมอาย
หมาย
เมียตัวเองมาอยู่ไหนกันไหนเนี่ย
หกหมดแล้ว
เก็บได้ของแค่เนี้ย
สุริยาต้องหมดกำลัง เมื่อรู้ตัว ว่าสิ้นหวัง รักต้องมาพัง มองสี น้ำตาอาบไหลนอง ผมต้อง เสียน้อง ดารณี
สร้างความเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไปเลย หยิบขนมกูมาให้ด้วย ขนม ไป
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง กาหลงรังจะเป็นไปอย่างไรติดตามรับชมกันต่อ
ดารณี
นิสัยไม่ดี